สุขสบายดี
อย่างนี้ก็มี สบายดี <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นยังไงเฮ้ย
เกี่ยวเขา แม่นี่ก็มี
ขี้ไล่โพดเนาะ อะ
โอ้เกี่ยวกับบ่จะเป็น
หน้าหวาน
เกี่ยวกับหน้าหวานนี่บ่เคยเกี่ยวมันบ่จะเป็นเฮ้ย เป็นอะไร
แต่เก่าโตคือเกี่ยวเก่งแท้
เอ็งยอมได้เฮ้ย
เพราะหลายๆตีแหล่
เท่าเลี้ยงเมื่อยแล้ว เลี้ยงเจ้าบ่ได้จะได้เฮ้ย มันก็ตะกี้จะได้เขา
อีหลีติ
เออ
โอ้
มันเป็นเองมันเห็นไหมนะ
เห็ดเอ็นย่านแท้เฮ้ย
มันเป็นเองมันย่านนะได้เดียวนี่
เกี่ยวเขากับป้าดำสองคนเด้อพี่น้องป่องปายเบอสุขุสุขคน มือนี่เป็นมือทำอีท มือแรกแหกมานกับป้าดำสองคน
มึงดูเขานี่พี่น้องเอ้ยเขามาก้านี่
ฮะ
ถ้าที่บ่เอาไปได้บางแน่นี่
ขันจีถิ่มก็เสียดายขันจีบายก็ขี้เดียดบ่
ถ้าที่ว่าน่ได้เอาโลด เกี่ยวไปซื่อๆเกี่ยวพอเสียเมื่อยได้เนี่ยนี่ ได้บ่สมเมื่อย
ได้บ่สมเมื่อยบ่เฮ้ย อ่ะเกาะไป ให้นี่มันบ่คิดว่ามันสิเป็นห่วงปานนี้คิดว่ามันสิตายเบิด
เอ็งมาเฮ็ดว่าเอ็งมาหาหน่อไม้เอ็งว่ามันจะเป็นห่วงอยู่บ่วะ
แต่ว่าสองให้ลุ่มน่ะงามอยู่
นี่จะมาบอกให้มันตายเบิดเถอะ
<laughs>
มึงตายเบิดเด้อว่ะมันจะบ่ได้เกี่ยว
เฮ้อ
บ่แล้วพันยังมามีห่วงอยู่ โอ้ ก็แค่พอดีถ้าจะคิดก็คือ พอดีญาติเจ้าบ้านเขาว่าเนาะ
เออ
ถ้าจะโอ้ย พวกนั้นเราทีมเขาทีมหน้า
โอ้ไปถิ่มก็พอดีแล้วเขามาเกี่ยวเอา
มันพอกระเทิน ถ้าสิถิ่มก็ได้ สิถิ่มก็ย่านเขาเล่าควร ว่าโพดเด้อ
ย่านเขาเหล่าบ่เฮ้ยเอ็งเราบ่ได้ย่านเขาเหล่าได้เอ็งเสียดายเขาเดี๋ยวนี้ โอ้ผัดเกี่ยวมาผัดอุ้ยสวย <laughs> แดงอุ้ยสวยอยู่ ผัดเกี่ยวได้
มาเหตุจนจะตายเบิดทุยไปแต่ได้ไผบ่ถิ่มเขา พวกนี้เขาคือจะได้ปฏิวัติ อายคนแต่ว่าจะว่า จะแบบพี่จัง ก็ไปก็ได้ ว่ามันระบบปวดบ่ฮะ เฮ็ดบ่ดูบ่ดึงหัวใจแต่เขาก็ได้
กำลังคิดอยู่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวนี้ กลับมาแต่ ทำบุญแล้วก็มาหับหน้าที่เกี่ยวข้าวได้ปะนี่ เกี่ยวข้าวแล้วบัด ยังบ่ทันมีล้อรถพี่น้อง <laughs> บ่ทันมีล้อรถตอนนี้ค่ะ กำลังคิดพิจารณาอยู่นี่นะ
คนที่อันนี้ก็บ่มีบ่
เห็นได้บาดนี้
แล้วมาสื่อสร้างห่างพ่อแม่แต่ป้าเม้า
<laughs>
คือไปฮอดที่
ซื้อฮอบที่บ่
เออ
ซื้อไปฮอดโคราชพอ
มีแมวเต็มกระด้งแท้บาทนี่บ่
ซื้อโทรสร้างห่างเท่าแมวไปทำบุญหมองหันหมองหนีบ่
มาเป็น เออ
บัดแล้วบัดบ่มีฮอดอัน
หารถที่แก่กับบ่มี
บัดแล้วบ่มีฮอดอันรถสิแก่เขา
จะแม่จ้า
<laughs>
โอ้ย จะตาอายได้แน่นี่ได้ อายขู่อายคนได้แน่นี่ สิเป็นเอื้อยกับอายจางคือกันได้แน่นี่
บ่เป็นเอื้อยก็อายตายเพราะว่าที่บ่แดนบ่มีรถแก่เขา
เออ โพดโพลีรอนี่
บ่มีเงินซื้อล้อรถ 4,000 บาท ข้อยก็ไปได้ก็ย้อนมีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้ได้ป้าดำ ไปทำบุญก็มีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้
โอ้ยบ่มีรถแก่กับบ่มีบ่คนอุปถัมภ์นี่เนาะ
จัก บ้านนี้ก็ ไปทำบุญหม่องหันหม่องนี่ก็มีอัน ผู้อุปถัมภ์มี อันนั้นได้จึงไปได้บ่แม่นว่า บ่แม่นสิเงินข่อยเนาะ เงินข่อยก็น้อยนึง มันสิไปซื้อยางรถได้บ่เงิน400-500 บาทนะ <laughs> ยางรถปะ 4,000 <coughs> ลงมือเกี่ยวซะก่อนเพราะว่า
จังหวะ
มันห่วงมันสิหักเนาะขอบใจเด้อ FC เด้อเพิ่นว่า
เจ้าว่านั่นได้สนะ
ต้องพอพาวได้ป้าเม้าห่วงขาดเบิดได้ว่าซั่น
บ่เฮ้ย
ฮะ
ที่บ่ว่าซื้อต่อตั้งห่างกับแม่มันสิไปไส
<laughs>
หารถสิแก่ก็บ่มีบาดนี้ ผู้ไปถึงไสก็อายไปถึงหันตะว่าแบบนี้เขาจะเล่าขวัญแล้ว พี่น้อง FC เอ้ยเขาจะเล่าขวัญป้าเม้าแท้ๆแล้วบาดนี้
มันก็ยอมรับความจริงไปแล้วหมอนี่เขามันบ่มีอีหลี
เออ ตายแหละ แบบนี้ แก้ไขบ่ตกแล้ว
4,000 บาท คันสีนะพยันเป็นหนี คันสีให้เขามาใส่รถพยันเป็นหนีบัดนี้ บ่อยากเป็นหนีเด้
ห่วยห่านเขาได้สิไปหายลับ เอ้ย
<laughs>
เขาได้สิไปหายลับ ปากช่องผู้เขาบ่หายลับเด้ เฮือนแม่ใหญ่เคี้ยวไข่ละบ่ แม่มันสิมีแถวนี่
มันใหญ่เคี้ยวบ่ได้ขายหรอกบ่
บ่ได้ รับราคาตีโหลดที่ลาก
บ่าวแดงและขายหาบ่อยากเป็นหนี้ บ่าวแดง
ขายกับบ่แม่นสิขายตีรถไฟ
ต้องสั่งเอาหน่อยพี่น้องห้างอื่น
เขา ตีรถวิโก้โอ้โห
แม่น <laughs> เจ้า ที่โลนิโก้ราคาเป็นเท่าไหร่บ้า
เออ
<laughs>
เขาก็ได้
โอ้ย
ไทยมา
ตายแหละพี่น้องเอ้ย พอน้องดีๆก็ขายรถวิโก้รถวีโว่ผมแม่นสิมาขายรถไทยว่าซะ
เออแม่สิมา
คิงก็คิง
แม่สิมาอันใส่ตีนรถไถ
เขาว่าถึงแม็กเนาะอันนั้นเนาะ
เออ
เปลี่ยนแม็กอันน่ะ
แม่
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง
เอ อย่างกับย่างรถวิโก้โอ้รถย่างรถไถก็บ่ได้มี
ห้าน้อง ก็ มีก็ต้อง เพิ่นก็สั่งเอาคือการตามออเดอร์คือกันอันนั้น
แม่น
ตามลูกค้าสั่ง
บ่มีเงินบ่ได้สิได้มันก็แล้วเท่านั้นแล้ว
ประมาณว่า บ่มีเงินก็บ่กล้าสั่งเนาะ
ให้ไปมันก็บ่ได้ได้เนี่ยนะ ให้น้ำเต้าเพื่อนก็บ่ได้แล้วป้าเม้า
<laughs>
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้รู้จักกับเขาเด้ พวกปากช่องก็ได้เขาได้สิไปให้ปลาหลับก็ได้
กำลังเว้าไว้ว่าสิยืมรถป้าดำป้าดำเพราะว่า อันรถป้าดำก็ลิ้นซึมอยู่เพราะว่าอ้าว
เออ
ลิ้นซึมเพื่อว่า ขี่ช่วยเอามาค้างเอามาของเองพอแตกอ้าพอสิบ่ ช่วยบ่
เว้าความจริงเนาะแม่สิเว้า
มันซึมนะไสเฮ้ย
ซึมในท้องอ่างมัน
อยู่หมอง
บ่ปุกเกียมันเฮ้ย
เออ
แล้วก็ปุกเกียมันน่ะมันซึม
ชิมมันอันน่ะได้เฮ้ยของเองน่ะเปลี่ยนแล้วเคยเถ่าเปลี่ยนให้แล้ว
ย่อยลง สิแม่นชิ้นมันขาดบ่
ชิ้น มันขาด
เออ
เคยเถ่าเปลี่ยนให้เองแล้วอันน่ะเสียเงินไปแล้ว
อืม
อันค่าสิ้นค่ายังน่ะบัดนี้ยังแต่ล่อ
เองละอุกอยู่ปีหน้านี่จังว่าเองก็ได้
บ่อุกสิ้นน่ะบ่แพง
ไทยน่ะ บ่เฮ้ย บ่ได้ว่าแต่สิ้น อันโค้งไทยน่ะก็บ่เป็นตาเลยตาเพียงว่าให้ซื้อใหม่เลย
เองซื้อแล้วปีนี้เองจังหวาน
จักพันก็เฮ้ย ไปซื้อน่ะ
3,000 ปลาย
3,000 ปลายพุ่นติ
บ่2,000 ปลาย2,000 ปลาย
น่ะ
2,000 ปลายเฮ้ยเว้าผิด
เองรถเพื่อสิได้เอง
ไปซื้อในห้างขายส่งนะ 2,000 กว่าบาทบ่ <coughs> คันเอาแต่โค้งแต่แขนมันก็บ่ฮอดเฮาบ่เอาไปผ่านมันน่ะ
ว่ามันก็สิร่วมกันอยู่ก็ใบพานก็มีอยู่แล้วนะสิบางแล้วก็บ่จัก
เว้ากันไปนำพี่น้อง มึงดูนี่ความมันขี้ร้ายนะ
เกี่ยวจนบ่รู้จักจนบ่ไปบ่มาทางใด
ยันบ่ไปบ่มาบ่ต้องตกแต่ง
หากหารายได้บ่มีเลย
<laughs> เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ป้าดำว่า ผู้เป็นเอื้อยก็อยากอายได้ซื้อถั่วสร้างห่างตัวแมวสั่น ไปเฮ็ดบุญอยู่หันอยู่นี่ไปหันไปนี่บ่ได้เพราะเงิน ซื้อล้อรถกับบ่มีนี่ว่าซั่น <coughs> อ่ะจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักมันสิเป็นวิธีใดแหละเดี๋ยวเอารถป้าดำมาแก่คันบ่มีกะ ซึมกะซึมซะอีหยังกะอีหยังซะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน ต้องผู้ชายเขาสิเอาจังใดบ่ฮู้หยังวะ ยังเขายังไปซอยกันทางใหม่อยู่
อันนี้ก็ซอยกัน
ไปซอยบ่อแพง <coughs> ไปซอยบ่อแพง
เพราะว่าหมู่ก็มาซอยโตเนาะ
เอาพ้อกันคลิปหน้าจ้าจบไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สำบายดี